ทุกคนรู้ไหมคะ สิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของโลก ส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากพลังแห่งความมุ่งมั่น เพราะว่าความมุ่งมั่นเนี่ยคือพลังที่เกิดขึ้นในตัวเรา สามารถสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ที่มีคุณค่า ทั้งกับตัวเราเอง แล้วก็กับคนรอบข้างค่ะ ซึ่ง SCGC หรือว่าบริษัท เอส ซี จี Chemical จำกัดมหาชน เชื่อมั่นในศักยภาพ แล้วก็พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ผสมกับอุดมการณ์ทั้ง สี่ นั่นก็คือตั้งมั่นในความเป็นธรรม มุ่งมั่นในความเป็นเลิศ เชื่อมั่นในคุณค่าของคน และถือมั่นในความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ ก็เลยเกิดเป็นโครงการเพื่อสังคมที่จะช่วยดึงศักยภาพ ดึงความเก่ง เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน และนั่นคือโมเดล มหัศจรรย์ชุมชน สร้างอาชีพ สร้างคุณค่า พึ่งพาตนเองค่ะ
SCGC เห็นมาจากพลังของชุมชนค่ะ ที่เราทำงานด้วยมาตลอด สี่สิบ ปีเลยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่เราทำงานด้วยมีหลายกลุ่มมากๆ ก็จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีพลังบวกที่อยู่ข้างในมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คิดพยายามจะพึ่งพาตนเองอยู่เสมอ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราก็จะมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ระหว่าง SCGC กับชุมชน ทางชุมชนก็จะมีภูมิปัญญาพื้นบ้านเนาะทางเราก็อาจจะมีทางด้านงานนวัตกรรม เอส ซี จี เชื่อในคุณค่าของคน อันนี้คือ core value ของเรา เราเชื่อว่าคนทุกคนมีศักยภาพ แต่เพียงแต่ว่าจะปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองออกมาได้เมื่อไหร่ เรามองว่าจะทำยังไงให้เขาสามารถทำได้ด้วยตัวเอง เราให้ที่เราเรียกว่าสอนให้จับปลาเป็นเนาะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะให้ความรู้ ให้วิธีคิด ให้แนวทางทางด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน ให้เขาได้ตกผลึกด้วยตัวเขาเอง แล้วเขาจับปลาด้วยตัวเอง อันนี้เขาอยู่ได้ตลอด เขาสามารถที่จะสอนคนอื่นให้จับปลาเป็น มันก็จะทำให้สังคมมันเติบโตขึ้น พี่เชื่อว่ามันจะทำให้สังคมมันดีขึ้น
มหัศจรรย์ชุมชนก็คือการรวมตัวกันของกลุ่มคนธรรมดาธรรมดา ไม่ว่าจะวัยไหนจะกลุ่มไหนที่มีความมุ่งมั่นในการลงมือทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพท้องถิ่น ให้สามารถพึ่งพาตนเอง และก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่น ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้น ตามหลัก อี เอส จี และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ดังนั้นวันนี้ค่ะ เราจะออกเดินทางพร้อมกับ SCGC เพื่อติดตามเส้นทางความมหัศจรรย์ของชุมชนที่เกิดขึ้นจากคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาค่ะ เราเดินทางมาถึงจังหวัดระยองเพื่อมาพบกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพผู้เลี้ยงชันโรงบ้านทับมาจังหวัดระยองกลุ่มคนธรรมดาธรรมดารุ่นใหญ่ที่ลุกขึ้นมาสร้างความมหัศจรรย์เพื่อสร้างคุณค่าใหม่ให้ตัวเองและชุมชนด้วยการหยิบคุณค่าจากธรรมชาติผสมผสานความเก๋าสร้างรายได้สร้างรอยยิ้มสร้างแรงบันดาลใจและปลุกพลังให้ผู้สูงวัยในชุมชนได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
สวัสดีค่ะ ประภัยคชรินทร์ประธานวิสาหกิจผู้เลี้ยงชันโรงบ้านทับมาค่ะ เราไม่อยากอยู่นิ่งเฉย เวลาเยอะมาก ถ้าเราไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ มันก็หมดไปในวันๆ ก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถสร้างอะไรก็ได้ที่เป็นรายได้เสริมให้กับตัวเราเอง เราจะทำอะไรที่มันไม่เหนื่อย ก็ได้ปรึกษากัน สุดท้ายสรุปที่การเลี้ยงชันโรง เพราะในบ้านเราเนี่ยมีมีชันโรงที่เขามาอาศัยอยู่กับเราเป็นจำนวนมาก เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเขา เชื่อไหมว่าเราต้องมหัศจรรย์กับความเป็นชันโรงของเขา เขาสร้างคุณค่ามหาศาลไม่ว่าจะเป็นการช่วยผสมเกสรให้กับเกษตรกร แล้วก็เป็นแมลงที่ให้คุณค่ามหาศาล สามารถนำประโยชน์ของเขาไปใช้ได้ อันนี้แหละพอเราได้ศึกษาแล้วได้เรียนรู้เขาแล้ว เราจึงนำมาต่อยอดด้วยการเลี้ยงในบ้านเพิ่มขึ้น สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจคือเราอยากให้เขาได้มาพูดคุยคนเก่าแก่ของเราเนี่ยได้มาเจอเจอกันได้มาพูดคุยหรือเล่าเรื่องความหลังให้กับลูกหลานฟังว่าท้องถิ่นนี้เป็นยังไงหรือมีอะไรที่เป็นสิ่งของที่สามารถสืบทอดได้ มันเป็นสิ่งที่สามารถเชื่อมโยงให้ให้ชุมชนเนี่ยเกิดความสามัคคีขึ้นได้ เราก็เริ่มจากจุดนี้โดยการพูดคุย โดยการสร้างพลังให้กับเขาว่าสิ่งที่เขามีความรักอยู่ในนั้นน่ะของคนสูงวัยเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนี้เขาก็จะเข้ามาแชร์กับวิสาหกิจเราว่าเราสามารถช่วยกันทำอะไรได้บ้างตรงนี้แหละค่ะ เราไม่ใช่ผู้ประกอบการที่มีฝีมือหรือเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ ธุรกิจเราไม่มีความรู้ แต่วันหนึ่งที่เราลงมาทำตรงนี้เราทำด้วยใจที่ว่าเราคิดว่าเราสามารถต่อยอดได้ ในการทำธุรกิจของเราก็เริ่มเรียนรู้หรือต่อยอดก็มีหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาจะมีการอบรมเรื่องธุรกิจหรือการเกษตรแล้วแต่อย่างใน SCGC เนี่ยเข้ามาในขณะที่เรายังเป็นเด็กน้อยที่กำลังหัดเดิน แต่เพียงแต่ว่าเรามีทรัพยากรอยู่ในมือนั่นคือชันโรง ซึ่งเขาก็ยังไม่รู้จักว่าชันโรงเนี่ยคืออะไรในวันนั้น พอเราเล่าเรื่องราวของชันโรงให้เขาฟังเขาเกิดความประทับใจแล้วเริ่มเรียนรู้พร้อมไปกับเรา เราก็ได้เข้ามาแชร์ความคิด เขาก็ช่วยในเรื่องที่เราไม่สามารถเป็นไปได้ ช่วยแนะนำในเรื่องของการเชิงธุรกิจ เชิงของการต่อยอดเรื่องการขยายเครือข่ายเพื่อต้นน้ำมากขึ้นนำความรู้จากภาคของมหาวิทยาลัยเข้าสู่องค์ความรู้ในเรื่องวิชาการ ในเรื่องของการส่งสารต่างๆเข้าไปตรวจ อันนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัย หน่วยงานรัฐบาล และก็เอกชน และก็ เอส ซี จี ซึ่งเป็นมืออันใหญ่ที่รองรับและช่วยเหลือเราตลอด
เพราะว่าคนทุกวัยต่างมีคุณค่าในแบบของตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะส่งต่อคุณค่าให้กับคนรอบข้างและสิ่งแวดล้อม เหมือนกับที่วิสาหกิจชุมชนบ้านราลินกรีนลิฟวิ่งกับการสร้างสรรค์ความมหัศจรรย์จากสองมือของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการเปลี่ยนโลกใบใหญ่ให้ดีขึ้น ด้วยการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่ดีกับผู้ใช้ แล้วก็ดีกับโลกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัญญานาจันเจริญค่ะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านละลินกรีนลิฟวิ่งค่ะ กลุ่มของเรานะคะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจากธรรมชาติค่ะ จะมีผลิตภัณฑ์สองกลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกคือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทั่วไป แล้วก็กลุ่มที่สองจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดร่างกาย โดยวัตถุดิบที่เราได้ค่ะ เราได้มาจากชุมชนที่เป็นเกษตรกรที่มีการปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างเราให้สมาชิกที่เขามีการปลูกวัตถุดิบนั้นอยู่ในในครัวเรือนนะคะ ส่งมาให้เราได้เลย เป็นวัตถุดิบที่เขาอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้บริโภคแล้ว คือเหมือนมันเกินกำลังวัตถุดิบที่มันล้นความต้องการนะคะ ก็ส่งมาให้เรา ก็เป็นช่องทางในการสร้างรายได้ของเขาอีกช่องทางหนึ่งค่ะ หลักสำคัญของเราก็คือขอให้ปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ เพราะว่าสินค้าเราเน้นความเป็นธรรมชาติ คือมันเป็นสินค้าที่เราต้องใช้กับร่างกายเนาะ เราก็เลยให้ความสำคัญ นอกจากที่เราจะนำไปจำหน่ายแล้วอ่ะ สินค้าทั้งหมดเราก็ใช้เองในครัวเรือนด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองเรื่องความสะอาดสุขลักษณะ อย่างสินค้าเราก็จะมีมาตรฐาน อย่างเช่นตัวสบู่เหลวหรือแชมพูอะค่ะ ก็จะได้รับมาตรฐาน ออ ยอแล้วค่ะ ทางบริษัท SCGC อะค่ะ เข้ามาสนับสนุนตั้งแต่การเริ่มสนับสนุนให้การจัดตั้งกลุ่ม การพัฒนาผลิตภัณฑ์ การทำมาตรฐานผลิตภัณฑ์ แล้วก็การทำช่องทางการตลาด จากบ้านละลินที่เป็นจุดเล็กๆในชุมชนนะคะ ก็สามารถที่จะก้าวเดิน แล้วก็มีช่องทางการจำหน่าย แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เหมือนทุกวันนี้ค่ะ
และอีกความมหัศจรรย์ของพลังที่เกิดจากความมุ่งมั่น ก็คือความกล้าที่จะทลายกำแพงข้อจำกัด เพื่อสร้างคุณค่าให้ตัวเอง กับมหัศจรรย์ชุมชนที่เกิดจากพลังความมุ่งมั่น และความพยายาม ของวิสาหกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์จากผ้า ชุมชนมาบชลูด จังหวัดระยอง เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มแม่บ้านในชุมชน เพื่อเป้าหมายเดียวกัน ก็คือการพึ่งพาตนเองให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประคองเกิดมงคลนะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มวิสาหกิจผลิตภัณฑ์จากผ้าชุมชนมาบชลูดค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราครั้งแรกเลย เราทำกระเป๋าผ้าอย่างเดียวอันดับแรกนะคะ แล้วต่อไปเราก็ทำเป็นหมวกนะคะ หมวกด้วยรองเท้าเดินในบ้าน แต่ตอนนี้บางตัวมันอาจจะหมดไป แล้วเราก็จะทำเป็นกระเป๋าผ้าเป็นหลัก ครั้งแรกที่เราคิดขึ้นมาน่ะเรามีความคิดว่าเราอยากจะเผื่อคนในชุมชนเราด้วยที่เป็นกลุ่มแม่บ้านที่อยู่กับบ้านนะคะเราไม่ได้คิดเยอะไม่ได้คิดว่าจะต้องโอ้วางวางแผนไว้ไกลๆเราวางแผนว่าวันนี้ทำไงเราถึงช่วยอย่างช่วยน้องน้องเขาไม่มีรายได้ทำไงให้เขาทำงานอยู่กับบ้านได้พี่ไม่ได้วางแผนว่าเออพรุ่งนี้เราจะต้องมีรายได้เข้ามาเยอะๆนะคะพี่โตแค่ว่าเออวันนี้เราต้องมีรายได้ วันนี้เราไม่มีออเดอร์กระเป๋า เรามีออเดอร์ซ่อมไหมอะคนเราถ้าไม่ได้หยุดคิดอะนะมันก็จะสามารถสร้างงานขึ้นไปได้เรื่อยๆหลายๆอย่างเราจะไม่มองแค่เฉพาะตัวเราในครอบครัวเราจะมองเผื่อคนข้างๆรอบๆข้างด้วยต้องหลายๆคนมารวมกันมันถึงมันถึงจะมีพลังในการทำผลงานอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมามันต้องหลายๆคนเข้ามาช่วยกันแบบเนี้ยแบบที่พี่กำลังทำอยู่เนี่ยค่ะกลุ่มเราอ่ะก็เป็นกลุ่มชาวบ้านที่มีความสามารถแค่เย็บผ้าใช่ไหมคะแล้วทีนี้ถ้าถ้าขายออนไลน์อ่ะเราไม่เป็นถ่ายรูปให้สวยยังไงถึงจะถ่ายถ่ายออกมาได้สวยนะคะเราไม่เป็นเลยอันนี้คือเป็นการที่ทาง SCGC เขาเข้ามาตอบโจทย์อันนี้ให้เราซึ่งถ้าไม่มีเขาอ่ะเราก็จะไม่มีการพัฒนาเรื่องพวกนี้ควบคู่ไปกับการงานเย็บแม้กระทั่งการขายขายยังไงให้ให้ลูกค้าสนใจ อ่าก็มีการอบรมนะคะองค์ความรู้ของคนขายจะต้องรู้ว่าอันนี้มันเป็นอะไรอันนี้มันเป็นอะไรมีคุณสมบัติยังไงเราบอกเขาได้หมดไม่งั้นลูกค้าจะไม่ให้ความสนใจกระเป๋าผ้ามีทั่วไปใครซื้อที่ไหนก็ได้แต่ว่าความโดดเด่นของแต่ละกลุ่มมันเป็นยังไงคนขายต้องรู้
มหัศจรรย์จากความมุ่งมั่น ทั้งจากกลุ่มผู้สูงวัย กลุ่มคนรุ่นใหม่ แล้วก็กลุ่มพลังหญิง บวกกับพลังที่ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุน ด้วยการเพิ่มพูนองค์ความรู้ เป็นเพื่อนที่คอยชี้แนะแนวทาง เป็นส่วนหนึ่งในการดึงศักยภาพและก็ความเก่งของชุมชนออกมา เพื่อให้พวกเขาสามารถที่จะพึ่งพาตนเอง และเป็นต้นแบบของมหัศจรรย์ชุมชนที่ยั่งยืนค่ะ
พี่คิดว่าจุดสำคัญอันแรกสุดเลยก็คือว่าสังคมนั้นมีประเด็นปัญหาอะไร หรือสังคมนั้นเขามีสเตรงอะไร ถ้าเขามีประเด็นปัญหา เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาได้ไหม อีกอันหนึ่งก็คือให้เขามี network กันเองในชุมชน ชุมชนคนรุ่นใหม่กับชุมชนผู้สูงวัยทำงานด้วยกันได้ ก็ต่างคนก็ต่างเอาความรู้ของตัวเองมาเติมกัน แต่อันไหนที่เขามีความเข้มแข็งอยู่แล้ว เราก็ทำหน้าที่ส่งเสริม ผุดพลังให้มันมากขึ้นค่ะ พี่คิดว่าพวกเราต้องเกื้อกูลกัน ให้พลังบวกต่อกันค่ะ สังคมมันถึงจะอยู่แล้วมีความสุข สังคมที่มีความสุขนั่นแปลว่าเราจะสามารถที่คิดอะไรที่ดีๆ คิดอะไรที่ไปข้างหน้าให้กับประเทศได้ ให้กับโลกใบนี้ได้
เป็นความภาคภูมิใจของเรานะที่สามารถที่จะนำเรื่องของแมลงจิ๋วที่กำลังจะสูญพันธุ์ไปในท้องถิ่นให้กลับมาได้ให้คนได้รับรู้คุณค่าแล้วก็คุณสมบัติแล้วก็สรรพคุณของเขาที่ช่วยโลกนี้ได้อย่างมากมายมหาศาลแล้วยังช่วยให้คนมีรายได้ตรงนี้แหละเป็นความภาคภูมิความสำเร็จความดีใจที่มันมันไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้นะคะ
เราสามารถช่วยคนที่แพ้ง่าย เพราะว่าเรารู้ว่าคนที่แพ้ง่ายการที่เขาจะหาผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างที่จะมาแก้ปัญหาให้ตัวเองอะค่ะ มันหาค่อนข้างยาก แล้วสองก็คือทำให้เกษตรกรนะคะ หันมาปลูกแล้วก็ดูแลผลิตผลแบบเป็นอินทรีย์มากขึ้น ซึ่งการช่วยเรื่องแค่นี้ค่ะ มันก็เป็นการลดสารเคมีที่เขาต้องใช้ในปัจจุบันอยู่แล้ว ซึ่งผลกระทบที่จะมีต่อโลกอ่ะ มันก็จะลดลง ก็จะไม่ได้ก่อมลภาวะเพิ่มขึ้นให้กับโลก เราค่อยๆดูแลสิ่งแวดล้อมไปทีละนิดละนิด
ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้ากลุ่มอันนี้แหละคือจุด ที่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะมาถึงขั้นนี้ พอเราทำทำไปอ่ะมันไม่ได้หยุดแค่นั้น มันไม่ได้มีอยู่แค่ที่เราคิด มันมีอะไรต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ ในแต่ละวันที่มันเพิ่มเข้ามา เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามเขาให้ได้ เราอย่าหยุดเรียนรู้เท่านั้นเองอะค่ะ เราทำงานที่เรารักด้วย แล้วก็เรียนรู้ไปได้เรื่อยๆด้วย ไม่เป็นอัลไซเมอร์นะ